อันมีว่าน้ำแข็งนี่
สวัสดีครับผม
เห็นเลยเด็กค้านะเห็นบ่นะ
พอกันอีกหลับคำนะครับ
เบียร์
บอแล้วบอเนี่ยวันนี้หมูกระทะครับผมยูโรเอสครับ หมูกระทะยูโรเอส
เออ
อันนี้อัน ผู้ซอยซ่าด้วยครับ นี่
เดี๋ยวสิเอาตัวนี้ลงต่อคลิปมันนะ
นี่ผู้ซอย
เออผู้ช่วยซ่าดิ
อันนี้ผู้ซอยซ่านะครับ ลูกพี่ไง
เออสีไงนะอืม
อันนี้แม่ครับผม
สี
อันนี้แม่นะครับอันนี้แม่ว่าวปัญญานะครับผม
จ้ะจ้ะ เออ
ครับ
เออ
กลับมาบ้านครับ หลัง วันแม่ครับผม กลับมาบ้าน
นั่นแม่ใส่สุดกุมภาวะว่านั่นน่ะ
นี่ครับ ส่วนอันนี้ก็สาวสวรรค์นะครับ
สีมา สีมาสีมาสีมาควนมา
สาวสวรรค์นเขตนะครับ
จ้า
ควนมา
กินหมูกระทะนำกันนะจ้า
กินวันครอบครัวครับผมวันครอบครัวครับนี่
ตุ้มม้อมตุ้มม้อม
เออ
นี่ครอบครัวครับ
เวลาหน่อยนะเนี่ย
พอ
วันนี้ตุ้มม้อมมื้อ
อืม
หมูกระทะเด็กน้อยเด็กน้อย เด็กน้อยอิ่มหมดแล้วครับเข้าไปอยู่ในบ้านหมดแล้ว
ตอนนี้อิ่มเมื่อเราเนี่ย
เด็กน้อยอิ่มกันแล้ว
จะสิบ่า
นี่ยังผู้เดียวนี่
อัน พอปูเว่าเรื่องผู้สาว
นี่ครับนี่
เออยังผู้เดียวนี่
เว่าเรื่องผู้สาวเก่าให้ฟัง
อันนี้น้องพีจีนะครับผม น้องพีจี
ตอนยิ้มอย่าอย่า
นี่
น่ะ
ไปถ่ายเอา
น่ะพูด
นี่น้องพีจี
พูดพูด
นี
<laughs> เบิ่ง่ดีดีพูด
อันนี้น้องน้องพีจีครับ
เบ้ อ อืม
อันนี้หลานครับผม เป็นลูกน้องชายครับ
พูด
น้องชาย อันนี้คุณพ่อนะครับผมคุณพ่อ คุณพ่อปรีชาตนสอนนะครับ
<laughs>
ก็ลูกชายครับ ปัญญาตนสอน เออ ส่วนหลาน Orasa Tanasorn นะครับ อันนี้หูดีนะครับ
อันนี้ก็ตนสอนนี่
<laughs> ปีชาปัญญาอรสา
ตนสอน
<laughs> เออวิทยาน้อง
วิทยาตนสอน
เป็น
อันนี้แม่นหยังสินชื่อว่างเลย
นายนายปีชานายปัญญา
อันนี้อาทิตยา
เด็กหญิงเพ็ญนภาเด็กไอ้นายเอ้ยเด็กหญิงว่าท่าน <laughs>
<laughs> เออ
นางสาวเพ็ญนภานายวิทยานะครับ
นี่เด้นี่เด้
ลงท้ายสระอาอันนี้อาทิตยา
อ่า
ตนสอน
ตนสอนนี่ตนสอน
นี่
พูดเออมีสุดของ
ลูกลูกหลานบ้านนี้ครับ ลงท้ายสระอานะครับผม
น่ะเบิ่งมันเบิ่งเนี่ย
ลงท้ายสระอานะครับ
ปัญญา ปัญญาเบิ่งมันเบิ่งเนี่ย
นี่ ส่วนอรสานี่ คลอดได้มือแรกนะครับ ปูตั้งให้เลยนะครับ นี่
อืม
ปูเป็นคนตั้งชื่อให้เลยนะครับ
อืม
บ่บ่ต้องถามผู้ใดครับ เพราะว่าจดไปในกระดาษประมาณสี่ห้าชื่อนี่แหละ ขยำถิ่มเลย
เออ
โทรถามคำเดียวขยำถิ่มเลย นี่
อันนี้เด้เนี่ยผู้ใดตั้งให้ซั่น
เตรียมไว้ อันนี้อาทิตยา
หือ หือ
แม่เบิ่งเบิ่งโทรศัพท์จะดู
อยู่ตอนนี้ก็อยู่ร้อยเอ็ดนะครับผม อยู่ที่ร้อยเอ็ดบ้านขวงใหญ่นะครับผม
โอ้ โอ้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 หาว
อำเภอทุ่งคอหลวงตำบลมะบ้านะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เอาใส่ละ
กลับมาวันหยุดครับ
เจ้ามีเฟซบ่ละแม่นี่
กลับมาวันหยุดนะครับ
สิขับไปเบิ่งอันนี้
พูดพูด
อ่านะครับผมกินหมูกระทะน้ำกันครับวันครอบครัวต้องหมูกระทะเท่านั้นนะครับผม
อิ่มแล้วล่ะว่าซั่น
<laughs> นี่เพียบนะครับเหลือเยอะนี่
พ่อเพิ่นว่าอิ่มแล้วล่ะว่าติบ่
อิ่มหมดแล้วว่าซั่น
ส่วนพ่ออิ่มแล้วครับ
นี่แต่อีหลานี่ดิอีหลาบ่ได้กินน้ำหมูเลย
พ่อเรา กินหอยนางรมครับ กินหอยนางรมสดนะครับหอยแครง
อีหลาบ่ได้กินน้ำหมูเลย
บ่ได้ซื้อมาปกติเราสิมักกินหอยแครงเป็นพิเศษเนี่ยมีอยู่รอบหนึ่งเราว่าคันเราบ่ได้กินเราสิตายแล้วเราว่าแล่นหาซื้อเทิงเสเทิงอั่นทวัดไหมครับบ่มีไหมครับ
ไปได้ไปได้อยู่ละเอียดดิ
บ่ได้มื้อนั้นน่ะบ่ได้เลยแล่นไปเทิงเสเทิงอั่นทวัดแต่สรุปแล้วเราก็ยังอยู่คือเก่านะครับ <laughs> ถึงเราจะบ่ได้กินนะครับ
แล้วแล้วเป็นวายบ่แม่นว่าอันกูสิตายแล้วว่าซั่นเจ้าคือว่าเจ้าสิตายแต่โดนเจ้าคือบ่ตายจักเที่ยว่าซั่นว่า
อ้าว มื้อนั้นเอ้ามื้อนั้นเราว่าเราบ่ได้กินนี่เราสิบ่รอดนะครับผมก็ขี่รถหาซื้อนะครับเทิงทวัดเทิงเสนะครับสรุปแล้วบ่ได้หอยแครงนะครับแต่ว่าเราก็บ่เป็นหยังนะครับ
แล้วก็บ่ตาย
มือใหม่
ปาดยุ่งแหม
เออแต่ว่ารอบหน้าสิซื้อมาอยู่หรอครับรอบหน้า
เอามันพัดลมมันไปทางใดวะ
มันก็ไปถั่วไปได้ล่ะ
ก็ยังว่าพัดลม
เดือนหน้าสิบ่ได้มาอีกบ่ถ้าถ้านั้นเดือนหน้าอีก
อยากกินหอยแครงอีกบ่
มามา
บ่
เดือนหน้ากินหอยแครง
หอยแครงนะครับเดือนเดือนหน้าหอยแครงนะครับอืม
เดือนนี้กินหอยนางรม
นี่
แม่รีบเลยรีบรีบ
อันนี้คุณแม่มุกนะครับผมคุณแม่มุก
ตั้ง
อืมกำลังเป็นหมา
มันสองเดือน
อืม
มันกำลังอันนี้ไงมันกำลังอยากรู้อยากเห็นเด็กน้อย
แล้วดิ สองมื้อนี้วันที่เท่าใดสิบ
วันนี้สิบสี่ครับผมเอ้ยสิบสี่
บ่ มันออกวันที่เจ็ด
วันนี้สิบสี่นะครับผม
ออกวันที่เจ็ดมันนี่สองเดือนนี่จักมื้อ
หยุดวันแม่ครับก็เลยถือโอกาสมาหาแม่ครับแต่ว่าวันพ่อบ่ได้มาเลยครับแต่ว่ากับเบิ่งก่อนน่าจะได้มาอยู่
ติ ติ
อืม
นี่ว้าย
วันพ่อ เดี๋ยววันพ่อว่าสิพาเราไปภูวิลล่านะครับ
บ่แม่น วันพ่อก็ให้พ่อไปหาสัตตัว
อืม
วันพ่อเดี๋ยวเราไปภูวิลล่าอยู่หัวหินนะครับผม
ว้า ติปฏิโท
พาไปสะอำเด้
ป๊าดสิไปสะอำ
เออพาเราไปชะอำนะครับวันพ่อ
โอ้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 
ทำตัวให้ว่าง
แต่ว่า
โอ้ติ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 
เด้อ
แต่ว่าคิวเราผันยาวยาวเลยครับ
เอาจองตั๋วแล้วบ่แม่นบ่จองตั๋วเครื่องบินแล้วบ่แม่นบ่ล่ะ
คิวเราหายาก
อืม
สินั่งเครื่องไปได้ล่ะบัด
เออๆๆๆๆๆอ
คิวคิวเราหายากเลยครับ อืมื
มอือๆๆๆๆๆ
อยู่ยากตัวเนาะ
คิวคิวเราแทบจะบ่ว่างนะครับ
เพิ่นก็มีงานมีการเฮ็ดเนาะ
อืม
เอออาๆๆลูกอาๆโอ้ๆ
แต่ก็อยากให้ไปนะครับผม
โอ้ๆๆๆๆๆผู้ใดว่า
อยากให้ไปนะครับ
โอ้ผู้ใดว่าอีหล่าไผว่าน้
ไปแมวยางสูงกว่าน่ะ
อืม
อผู้ใดว่าน้อเออ
ครับ
แม่บ่
ยา
น้องพีจีได้กินนมแล้วครับร้านหน่อยครับน้องพีจี
ได้ว่าตั่ว แม่บ่ได้ว่า
โอ้ยยาสูบกูไปใส่
แม่บ่ได้ว่าเนาะเออ
นี่ นะครับ
กินนมนะ
กินนมนะครับ
อยากกินนม
ร้านหน่อยครับลูกน้องเออลูกน้องไส้นะครับ
กินนม
บักคำผานมาดิ
อืม คำผาน
น้องชายบักคำผาน
บักคำผาน
เป็นบักกูเบ้าเดี๋ยวบ่แม่นคำพานหมดละ
อืม
อืม
กะผาดมันผ่านไปแล้ว <laughs> คำผานนี่กันแต่ว่ามันผ่านไปแล้วครับ
คำผาน คำผาน
อืมมีคนรับช่วงต่อ
เออ เออ
อือฮึ ครับ
เอ้าถ้าสิกินอีกวันนี้สิย่างบ่ล่ะ
เออแม่บ่ได้ว่าตัว เออ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
แม่บ่ได้ว่าอีหลา
ก็สวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็
แม่บ่ได้ว่า เออ กินซะ
วันครอบครัวครับ วันนี้วันครอบครัวนะครับ
เออ เออ เออ
บ่ค่อยได้มีโอกาสได้มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่นะครับน้องนะครับ หลายปีแล้วนะครับบ่แม่นห้าหกปีแล้วบ่
เออ
ห้าหกปีแล้วครับบ่บ่ค่อยมีโอกาสได้มากินข้าวนะครับจำได้ว่าครั้งสุดท้ายนั่งกินอยู่กับพ่อกับพ่อใหญ่หนูอยู่นี่กับตานะครับนั่งกินอยู่นี่
ไทยนั่นก็อย่าเอาขวดเบียร์ขึ้นไปนั่นเอา
อืม
อืมก็บ่ให้เอาคืน
หยัง
บ่ได้เอาผมบ่ได้ลง
นั่น
อย่าไปไทยเอา
เพราะว่า
บ่เอาว่ะ
ล่าสุดที่นั่งกินข้าวกับพ่อคือนั่งกินอยู่กับตานะครับ ตาก็เสียไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ห้าหกปีแล้วเนาะ
พี่ พี่
สี่ปีสี่ปี
ถึงบ่ สี่ปีนะครับ
ยาย
ก่อนเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนาะ
ยาย เออ
นี่รอบนี้มีโอกาสครับนั่งกินข้าวนะครับ
เอ้ย
มีพ่อมีแม่นะครับผม
อืม
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะครับ มีลูกมีหลานครับ
อืม
อยากให้พี่น้องเห็นตอนกินครับ หุ่มเต็มเลยครับสิบกว่าคน <laughs> สิบกว่าคนนี่ครับ
จักคัก
หาหมองเขาเพื่อเขาว่าได้
โน่นนะครับผม
อืม
เออ เออ
ครอบครัวลูกโด
<laughs>
เดี๋ยวบัดรุ่นสิได้จัดเป็นระเบียบอยู่
อืม ต้องต้องเพิ่มสองเตารอบหน้าต้องเพิ่มสองเตาจั่งจะบ่บ่นี่ครับ
จัดเป็นระเบียบ
รอบหน้าเอาเตาอันนั้นมาดีกว่าเตาวันนี้มันย่างบ่ไหว
<laughs> เพิ่มสองเตา เตาไฟฟ้าบ่ก็เตาไฟฟ้าก็ย่างเร็วดี
นั่นแหละ
เสียอย่างเดียวน้ำมันมันแตกเนาะ
อืม
นี่ย่างย่างเผื่อไว้ให้พ่อเลาแหน่เผื่อเลามากินข้าว
จัดเป็นระเบียบไปมีคำถามมีรางวัล
สิกินเจ้าจะกินอีกบ่ล่ะ
ใครอยากพูดยังถามมาจ้าจะตัว
บ่กิน
เออแล้วก็ย่างใส่จานนะ
เมียน เมียนแล้วบ่นี่
อันนี้เดี๋ยวเมียนเมียนเลย
เก็บแต่ตัวที่เขากินแล้วน่ะละ
เอิ้นเด็กน้อยมาเมียน
กินเมียนรสอิ่มมาละ
เล่นนุ่ง นะครับ
นี่ยังเอาไว้น้ำ
อิหยังหัวมันซื่อๆทิ้ง
หอย
หอย
หอยเหรอ
หอย
หอยดาวลงหั่นไว้แล้วจะไปเทน้ำออกมาให้พ่อ
เทลงเทลง
อ๋อ
เทร่วมมาจังเอาเออพอแล้วจะไปแยกน้ำไว้
เดี๋ยวไปแยกน้ำเหรอ เออ
ต้องน้ำออก
พ่ออันเอาไว้ไว้สิย่างไว้ให้เพิ่นจะสิกินตอนดึก
อ่า ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ
บ่เคยกิน
ของก่อนนะครับ เพราะว่า
บ่เคยกิน
เคยหยิบใส่ปาก
พ่อแม่ก็อิ่มแล้วนะครับ
หมดเวลาเรา
สร้างว่า
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของครับ
บ่กิน
เดี๋ยวผมจบคลิปไปแค่นี้กันนะครับผม
กินได้ข้าวเดียวกัน
เออ
ย่างออกจากว่าเขาเราก็บ่ต้องเอาหยังมา
สวัสดีครับ